สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ไม่รอด กกต.มีมติไม่รับ3คำร้องพิธาถือหุ้นสื่อแต่ข้อมูลเพียงพอเอาผิดมาตรา 151 กกต.มีมติไม่รับ3คำร้องปมพิธาถือหุ้นไอทีวี มีคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเหตุคำร้องยื่นเกินระยะเวลาตามกฎหมายกำหนด แต่มีมติรับเรื่องไว้พิจารณาตามมาตรา 151 เหตุรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งแต่ยังฝืนโดยจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเป็นเอกฉันท์6เสียง ไม่รับคำร้องกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการสมัครรับเลือกตั้ง เหตุการถือหุ้นไอทีวี 42,000 หุ้นแต่ให้รับเรื่องไว้พิจารณาเป็นความปรากฏ โดยเห็นว่าคำร้องที่ได้ยื่นมาของทั้ง3คนเป็นคำร้องที่ยื่นเกินระยะเวลาที่จะสั่งรับคำร้องไว้พิจารณา ในกรณีที่ร้องว่าผู้สมัครรายใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสจึงเห็นควรพิจารณาสั่งไม่รับคำร้องไว้ตามระเบียบ แต่เนื่องจากกรณีคำร้องดังกล่าวมีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและพฤติการและมีหลักฐานพอสมควรและมีข้อมูลเพียงพอที่จะสืบสวนไต่สวนต่อไปว่า นายพิธาเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งและรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามแต่ได้สมัครรับเลือกตั้ง อันเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา 42 วงเล็บ 3 และมาตรา 151 แห่งพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส จึงเห็นควรพิจารณาสั่งให้ดำเนินการไต่สวนเป็นกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏโดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนที่ได้รับแต่งตั้งจะดำเนินการไต่สวนตามขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนดไว้ในระเบียบต่อไป ล่าสุดนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า กกต.ไม่รับคำร้องหุ้นสื่อของ3นักร้องแต่รับไว้เองในฐานะความปรากฏเพื่อดำเนินคดีตามมาตรา 151 ของพรบสส 1. ไม่รับคำร้องของผู้ร้องแต่รับความเป็นปรากฏแปลว่ากกต.รับเป็นเจ้าภาพเอง 2. ดำเนินคดีอาญามาตรา 151 คือหากกกต.พบว่าพิธาสมัครโดยขาดคุณสมบัติกกต.แจ้งความดำเนินคดีผ่านตำรวจอัยการไปศาลอาญาได้เลยไม่ต้องพึ่งศาลรัฐธรรมนูญโทษจำคุก 1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทตัดสิทธิ์การเมือง 20 ปี 3. การร้องคดีถือหุ้นสื่อยังร้องได้หลังมีการรับรองสสแล้วตามมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญโดยสส 50 คนหรือสว 25 คนหรือกกต.ร้องเองในฐานะความปรากฏเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพิกถอนการเป็นสสและตัดการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อีกรอบ 4. สรุปว่าหนักกว่าเดิมครับ และนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า ลิเกเรื่องไอทีวีแค่ออกแขกก็ปิดฉากเลิกเสียดื้อๆต้องเก็บของกลับบ้านแบบงงๆและสุดเซ็งไม่ต้องงงหรอกกระบี่เดียวดายจะเฉลยให้ฟังสรุปว่า 1. กกต.ตีตก3คำร้องที่นักร้อง3รายยื่นร้องโดยไม่ได้นัดหมายกันให้สอยหนุ่มหน้ามนและคณะหาว่าถือหุ้นไอทีวีที่เป็นธุรกิจสื่อ อ้างว่าร้องผิดเวลาคือเลยเวลาที่กฎหมายให้ร้องแล้วยกคำร้องตีตกเสียดื้อๆแบบนี้นักร้องก็ขายหน้าแย่สิครับ 2. ให้ตั้งคณะกรรมการไต่สวนเป็นคดีอาญาว่าพ่อหนุ่มรูปงามทำผิดทางอาญาฐานรู้ว่าตัวเองขาดคุณสมบัติสมัครสสเพราะถือหุ้นกิจการสื่อแล้วยังซ่ามาสมัครสสหรือไม่ ต่อให้สรุปผลไต่สวนว่าผิดก็สอยหนุ่มพิธาตกสวรรค์ไม่ได้เพราะเป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีสอยสสซึ่งตกเวทีไปแล้ว แต่กว่าจะรู้ว่าผิดหรือไม่ก็ต้องรออีก 6-7 ปีตอนนั้นหนุ่มพิธาอาจเป็นน้าพิธาแล้ว เรื่องถือหุ้นไอทีวีคาดว่าจบแล้วแหละญาติโยมเพราะจะไม่มีใครไปเป็นพยานยืนยันว่าหนุ่มพิธาถือหุ้นเพราะโอนมรดกไปแล้วและไม่มีใครกล้าไปเบิกความยืนยันว่าไอทีวีเป็นธุรกิจสื่อมวลชน เพราะใครๆก็รู้ว่าไอทีวีเลิกธุรกิจสื่อมา 20 ปีแล้วและศาลท่านก็ตัดสินเรื่องนี้มาก่อนแล้วว่าไอทีวีเลิกธุรกิจสื่อแล้วจะมีใครหน้าไหนกล้าบังอาจไปตัดสินแทนศาลท่านได้อีก เพราะต่อให้ค่าจ้างเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มกับค่าติดคุกฐานเบิกความเท็จหรือให้การเท็จ ลิเกเรื่องนี้จึงจบไม่สมราคาคุย อนิจจังอนิจจานิจจังอนิจจาโอ้ยะถากรรมชนโพนจินตนาการสายทานทรมานช่างไหลแรงเกลียวเชี่ยวข้น ทุกคืนวันเวียนวนเหมือนเวรเกณฑ์กรรมคนดิ้นรนเร้าไป มาฟังเพลงการแสดงธรรมของคลื่นลมดีกว่า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ